เอาละครับร้อยเมตรตบมือยาวๆให้คุณตาหน่อยตบยาวๆยาวๆเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับร้อยสองปีนี่แล้ววิ่งได้อย่างนี้นี่สุดยอดแล้วท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ
ลุงเหนื่อยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คู่กันใส่คู่
นิดหน่อย ไหวไหมครับไหวไหมครับ สู้ๆ
ไทยครั้งที่ ยี่สิบหก ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามและการกีฬาแห่งประเทศไทย
ขออนุญาตท่านหันมองกล้องนี้นะครับ
การแข่งขันกรีฑาอาวุโสทางการครับ
จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู และก็สุราษฎร์ธานีเอาสิ
เรามาดูกันค่ะ
โอ้เจ็ดสิบกว่าหกสิบกว่าเอาดิโอ้โหพระคุณลุ้นช่องด้วย อายุรวมกันเท่าไหร่เลยครับนี่นี่หกสิบกว่าหกสิบแปด
เอาละค่ะร้อยเมตรสุดท้าย
ร้อยเมตรสุดท้ายดูสับดู
ร้อยเมตรหญิงค่ะ
โอ้โหออกปี๊ดเลยทีเดียวเชียวใครจับเวลาไว้ด้วยก็ได้ครับนี่แซงทางโค้งห้ามแซงตำรวจอยู่
ร้อยเมตรสุดท้ายค่ะอายุหกสิบห้าปีนะ
หกสิบห้าปีที่นำอยู่ครับร้อยเมตรสุดท้าย
ตามมาด้วยเจ็ดสิบปีค่ะจากทีมล้านนา
ใครเป็นใครเอาเด็กเด็กยังไง ยังไง
เอาแล้ว
อ้าวคุณละนันเข้ามาแล้ว เอาละครับร้อยเมตร
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้โห ดูท่าวิ่งนะครับมือมือถูกหมดเลยครับ
สุดยอดเลยนะคะ โอ้เต็มที่
ตบมือยาวๆให้คุณตาหน่อยตบยาวๆยาวๆยาวๆ
เฮ้ เข้าเส้นชัยแล้ว
เข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับ ร้อยสองปีนี่แล้ววิ่งได้อย่างนี้นี่สุดยอดแล้วท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ
ลุงผมไปจะมาเลเซียด้วยกันนะมามามาเลเซียกัน
ถูกครับ
ดูเลยค่ะ
คุณครับขอถ่ายรูปกับรุ่นแปดสิบหน่อยครับจับมือกันหน่อยครับ หนึ่ง
ตาดูก็
ขอบคุณมากครับ
ตาเหนื่อยไหม
นิดหน่อย
ไหวไหมครับไหวไหมครับ สู้ๆ
เราว่าด้วยความอย่างสูงเลยครับ โอ้โหสุดยอดผมเกิดมาไม่เคยเห็นใครวิ่งขนาดนี้เลยฮะ โอ้เป็นเกียรติมากเลยฮะ ท่านนายกยกมือท่านนายก สุดยอดเลย โอเคครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
นะครับถ้าท่านมีความเชื่อมั่นว่ามันวิ่งได้มันจะวิ่งได้นะครับ
โทษนะครับขออนุญาตข้างหลังแป๊บนึง
ท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสมุทรสงครามท่านสมศักดิ์เนี่ยท่านจะออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนะครับ